สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนต่อเรื่องบ้านเช่า ว่าทำไมบ้านเช่า หรือว่าแฟลตที่ให้เช่าเนี่ย บางรายถึงประสบความสำเร็จบางรายถึงล้มเหลว เมื่อมีการลงทุนไปพอสมควรนะบางรายนี่หลายล้านบาทนะ ผู้เช่าไม่มีหนีออกหมดเลยครับเพราะอะไรนะนี่ผมจะพูดจาก สมุติฐานที่แท้จริงเลยนะครับ นะฮะบ้านเช่าเนี่ยจะมีห้องเช่าแล้วแต่นะในเมืองเราเนี่ยจะมี อยู่3ระดับ ราคาที่หมื่นกว่า 7-8 พัน ต่ำสุดก็คือระดับ ล่างมา 2,000 กว่าบาทผู้ใช้แรงงาน มันมีทั้ง3ระดับนะส่วนห้องเช่าเนี่ย ก็จะมีห้องเช่าถ้าเผื่อว่าที่เขามีระเบียบก็คือเป็น หอพักหญิงหอพักชาย ถ้าเผื่อใครผิดระเบียบนี่เขาให้ออกเลยนะครับ ผิดระเบียบเขามีระเบียบมากครับ เพราะว่าผู้พักที่บางทีมาจากจังหวัด รู้จักกันเหมือนญาติฝากฝัง บางคนห่วงลูกก็จ่ายทีเดียว4 เดือนโอนมาเลยครับ ผู้เช่าก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ช่วยดูแลช่วยส่งเอกสารช่วยอะไรก็แล้วแต่รับของ นะฮะ ฉะนั้น ก็มีถึง3ระดับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ นี้ทำยังไงถึงให้ ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์แฟลตเนี่ย มีคนอยู่ติด เพราะอะไร ผมเคยไปศึกษาดูปรากฏว่า บางรายเนี่ยเขาจะมีสำเนานะฮะ ขอดูบัตรประชาชนขอดูคนทำอาชีพอะไรเรียนที่ไหน พอใจไหมในระเบียบการของอันนี้ พอใจแล้วค่อยตกลงเช่าว่าด้วยราคา วางมัดจำนะ ซึ่งเนี่ยก็ทำผมว่าเขาทำถูก นะเขาก็จะมีสำเนาพอคร่าวๆพอสมควรคุณอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่ไหน ผู้ปกครอง นะแล้วอยู่ได้เกินไม่กี่คน นะบางทีมีอยู่2 คนอยู่ด้วยกันอะไรก็มีนะผู้หญิงช่วยกันออกค่าเช่าอะไรนี่ก็มีเยอะ ใช่ไหม เขาจะสกรีนคนเช่าตั้งแต่แรกเลย ว่าพร้อมจะรับไหม พร้อมรับก็ทำสัญญาเซ็นสัญญากัน ผู้ใหญ่มารับรู้ด้วยนะ ก็อยู่กัน ตามมหาวิทยาลัยอย่าง ฝั่งโทนเนี่ยมหาวิทยาลัยครูอะไรพวกนี้ผมก็ไปคุกคีมาหมดนะครับ คุกคีมาหมด และระดับ2ก็คือเป็นแฟลตทั่วไป คืออยู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรอยู่กันแล้วแต่จิปาถะ นั่นการระเบียบก็ จะลดน้อยลงไป การเข้มงวดก็ลดน้อยลงไป ระดับล่างก็คือ ถ้าเช่า 2,000 กว่าบาท 1,500 1,600 2,500 นี่ก็ ระดับล่างสุดที่หาเช้ากินค่ำนี่ก็มีเยอะ นะผู้หญิงผู้ชายก็อยู่เป็นห้อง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 รวมกันใช้ห้องน้ำร่วมกันนี่ก็เยอะครับ ฉะนั้นทำยังไงถึงให้ ผู้เช่าเนี่ยอยู่ติดหอเราได้เป็นรายได้สำหรับเรานะบางคนลงทุนไป กว่าจะทำเงินส่งแบงค์ได้ บางรายที่ไม่มีทุนทรัพย์พอก็ต้องกู้แบงค์มาทำไม่มีกำลังส่งหรอกครับเพราะว่าผู้เช่าไม่มีก็จะเอาเงินจากไหนมาล่ะครับ ฉะนั้นการสกรีนหรือว่าตรวจสอบผู้เช่านี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ผมเคยแนะนำว่า หอพักที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่เร่งเอาคนเข้ามาอยู่นะ เขาจะเช็คเป็นรายๆเลย อ้าวชั้นนู้นแบบนี้แบบนี้เขาจะไม่อยู่แล้วไม่รีบเอาคนเข้ามาเมื่อหอเสร็จ เขาจะดูรายละเอียดหมดนะครับ จนเขาแน่ใจว่าคุณเหมาะสมที่จะอยู่หอเขาแล้ว เป็นรายได้หลักของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ให้คุณมาเช่าทำสัญญากัน เขาจะไม่ใช่เจอใครก็ให้มาอยู่มาเช่าอะไรง่ายๆก็ง่ายๆเพื่อจะเก็บเงินให้มันเต็มยูนิตไม่ใช่หรอกครับ อย่างเพื่อนๆผมที่สร้างแฟลตที่8เนี่ย ผมไปศึกษานะ เมื่อก่อนผมก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่เรามีแต่ความรู้ด้านช่าง แต่พวกนี้เขาเก่ง สามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ นะ คือเขาสกรีนหมดนะครับคุณเช่าอย่างไรทำงานที่ไหนมีสำเนาง่ายๆดูที่ติดต่อที่อะไร นะเข้าออกเป็นเวลายังไงอะไรไม่ เอาสุรายาเมาไป ทานอาละวาดกับคนข้างห้องนะว่าห้ามร้องเรียนนี่เขาเชิญออกเลยนะครับ เขาเชิญออกเลย เคลียร์กันแล้วออกเลย แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีครับ แล้วก็จะมีแผนกว่าของมาส่งใครเป็นคนเซ็นรับห้องไหนก็จะไปไว้ตามช่องที่เขาแต่ละห้อง นั้นเมื่อผู้ปกครอง มาเห็นเขาก็พอใจ ขาดเหลือยังไงก็ต้องรวมเป็นให้ค่าเช่ากับลูกหลานที่มาอยู่ครับ เมื่อเด็กจบมหาวิทยาลัยแล้ว บางคนทำงานยังมาขออยู่เลยก็มีถึงผมพอจะพูดได้ว่ามันเป็นความจริง เพราะเขาสนิทกับทางเจ้าของหอไง เขามีเงินเดือนแล้วจบปริญญาตรีแล้วมีรายได้แล้ว เขาก็อยู่ที่นี่แหละครับ หรือไม่เขาย้ายไปต่างจังหวัดเขาก็จะนำเพื่อนมาอยู่แทนอีกที อันนี้แหละเป็นผลประโยชน์ของการบริหารหอ ที่ว่าทำยังไงก็ถึงดึงลูกค้าให้อยู่ได้ ก็เขาก็จะมีตู้รับร้องเรียนว่าห้องนี้เป็นอะไรเขาก็จะเอา จดหมายมาหยอดในตู้ เจ้าของบ้านหรือช่างเห็นที่ดูแลก็จะมาดูว่าห้องนี้อะไรก็เลยนัดว่าต้องเป็นวันนี้นะผมใช้เวลากี่ชั่วโมง เพราะอะไรอะไรนี่นะ เราอย่าไปยุ่งยากกับเขา ข้าวของในห้องเขาต้องขออนุญาตเขาบางอย่างด้วยนะอย่าถือสิทธิ์ เพราะผู้เช่าถือว่าเขาเช่าแล้วเขามีสิทธิ์ในห้องนะ เกิดข้าวของเขาหายหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะโทษพวกที่เข้าไปแล้วครับฉะนั้นระเบียบอันนี้มันเป็นระเบียบเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นสาเหตุหลักทำให้คนเนี่ย ยอมมาอยู่ ซึ่งผมไปศึกษามากพอสมควรนะซ่อม บ้านเช่าอยู่เรื่อยนะ ผมเคยซ่อม บ้านเช่าที่เป็นไม้นะชั้นเดียวเนี่ย จากเศษไม้เนี่ยผมซ่อมขึ้นมา เพราะผมเป็นคนชอบงานไม้งานดัดแปลงนะ เอาเสาขาดก็หล่อขึ้นมา ใช้ท่อซีเมนต์หล่อดีดกันใช้ระดับจับ คุณเชื่อไหมฮะ ได้ค่าเช่า เดือนละประมาณเกือบ 20,000 ถ้าเกิดเรารื้อไปแล้วนี่จะไม่ได้อะไรเลย เพราะเป็นบ้านชั้นเดียวใช้เสาไม้ ประยุกต์ ดัดแปลงก็มีหลายที่ครับแถวบางแคแถว วัดนิมมานรดีอะไรเนี่ยผมก็ทำมาเยอะนะ เขาก็รักษาดีฮะซ่อมแซมชั้นเดียว ผมบอกว่าคุณได้เงินขนาดนี้คุณอย่าไปโลภพอแล้ว คุณทำดีอะไรดีมันเป็นญาติกันหมดเลยครับ เขาก็มีที่ฝากของที่รับจดหมายที่อะไรก็มีผู้เฒ่าที่เป็นเจ้าของดูแลอยู่ ผมก็แนะนำว่า เราก็ต้องให้ประโยชน์กับเขาเขาก็ให้ประโยชน์เป็นค่าเช่าให้เราทุกเดือน นะ ติดขัดบ้างกรณี สาเหตุที่ผู้เช่าย้ายออกไปมากก็คือเอาคนที่ไม่ดีเกเร นะฮะ เอะอะเสียงดังไม่มีมารยาทมาอยู่ปนกันเนี่ย พังหมดนะครับคนย้ายหนีหมดนะครับ ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้วครับเพราะหอพักนี่เยอะมาก นะ ผมก็เลยนำเรียนเพื่อนๆว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้เนี่ย มันแทรกอยู่ ในงานบ้านเช่าเนี่ยสำคัญที่สุดนะ แล้วก็การพูดกับพวก ลูกค้าบางครั้งเขามีความจำเป็น เงินช็อตหรือว่าไม่พอ ก็ขอให้พูดกันด้วยดีอะไรดีส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไร เพราะว่ามันมีผู้ใหญ่เขารับรองอยู่แล้ว บางทีผู้ใหญ่ยังโทรมาบอกเลยครับช่วยดูแลลูกเขาด้วยนะมาจากต่างจังหวัดก็เอาผลไม้มาส่ง แล้วมันก็เป็นคล้ายๆเป็นครอบครัวญาติห่างๆกัน นะจบมาเขาก็ละจบละกลับละพาเพื่อนมาเช่าต่อไม่ขาดหรอกครับต้องรอกันเลย นะผมก็เลยนำเรียนสิ่งเป็นอยู่นี้ว่าการทำบ้านเช่า เป็นรายได้ที่ดี มากพอสมควรครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับสวัสดีครับ